วัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาดูนักควบคุมประชากรของแมลงนะครับ ก็คือค้างคาวพันธุ์ปากย่น ที่บินออกมาเป็นเส้นเส้นที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ บินออกมานับล้านตัวนะครับใช้เวลาการบินมากกว่า 1 ชั่วโมงนะครับในการออก นะแล้วก็เป็นค้างคาวชนิดที่เล็กที่สุดนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะเป็นค้างคาวกินแมลงนะครับ แล้วก็การที่คุณเห็นเขาบินออกไปในลักษณะนี้นะครับ เมื่อเขาบินออกไปไกลสักระยะ 1 กิโล 2 กิโลเขาก็จะเริ่มแยกย้ายนะครับกันออกหากินจับแมลงบนอากาศนะครับ แล้วก็จะกลับมาในตอนเช้านะครับของทุกๆทุกๆวันนะครับผมค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับที่สามารถบินได้นะครับ แล้วก็เป็นนักควบคุมประชากรของแมลงนะครับอย่างดีเลยนะครับ ในต่อคืนเนี่ยอาจจะกินแมลงได้เป็นถึงตันเลยนะครับนะสำหรับพวก ค้างคาวนะครับ ในถ้ำเนี่ยจะมีค้างคาวนะครับเป็นล้านๆตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถแวะมาได้นะครับ ที่วัดถ้ำศิลาทองนะครับ ก่อนถึง khaoyai นะครับจับ GPS ได้เลย